รู้หรือไม่ว่าทุกๆ 40,000 กิโลเมตร ควรต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับก็ประมาณสัก 25,000 กิโลเมตรน้ำมันมันก็จะขุ่นๆนะครับ แล้วก็จะแห้งแบบนี้เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ เปลี่ยนด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ปกติต้องใช้ 2 คนนะครับ2คนหรือ 3 คนนะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเบรกนี่ครับดูจากสภาพน้ำมันเบรกนะครับ ผมคลายออกมาดูเห็นไหม ขุ่นแบบโอ้โห ผมให้ดูสาธิตให้ดูว่าการเปลี่ยนน้ำมันเบรกง่ายๆนะครับ แบบนี้ด้วยตัวเองนี่ครับใส่จุ๊บเข้าไปแบบนี้คลายน็อตก่อนนะครับคลายน็อตเบอร์8นะครับเบอร์8คลายน็อตแบบนี้ แล้วก็ถังลมมาดูนี่ครับ นี่ ถังลมนะครับ เปิดแล้วก็เปิดนะครับ เปิดวาล์วเปิดก๊อกวาล์วนี้ให้ลมนะครับ มันเข้าไปดูดนะครับ นี่เราต้องดูนะครับ ต้องดูนี่อย่าให้น้ำมันเบรกนะครับ มันหมดนะครับเห็นไหมเบรกที่ใส่ไปใหม่เห็นไหมใสแจ๋วเลยนะครับ แล้วเราก็เปิด แล้วดูนะ นี่ครับ รอดูนะครับ น้ำมันเบรกมันก็จะ ค่อยๆไล่ดูดไล่ไปนะครับ มันจะไล่น้ำมันเบรกออกไปนะครับ ไล่ของเก่าออกนะครับ เอาของใหม่เข้าไปแทนที่ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าน้ำมันเบรกนะครับ ของเก่า นี่ของเก่ามันจะไหลออกมานี่เลยครับ เห็นไหมดูสภาพน้ำมันเบรกของเก่าดินี่ต้องดูนะ เราต้องดูที่กระบอกนะครับน้ำบอกแห้งแล้วเราก็เติมน้ำมันเข้าไป แค่นี้เอง คอยเติมน้ำมันแล้วก็เปิดวาล์ว นะครับ เปิดวาล์ว ทำเองคนเดียวง่ายๆเห็นไหมดูน้ำมันเบรกของเก่าที่มันออกมาดิโอ้โหโคตรดำอ่ะโคตรขุ่นอ่ะแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปแค่นี้เอง นี่ครับ ให้มันไปไล่น้ำมันของเก่าไหลออกมานะครับโอ้โหดำปื้ดแบบนี้นี่แหละควรเปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณสัก 25,000 ถึง 30,000 กิโลนะครับดึงออกจุ๊บออกแล้วใช้ประแจเบอร์8นะครับ ขันให้แน่น ขันให้แน่นนะครับแล้วก็ย้ำนะครับเบรกแค่ 2-3 ทีพอด้วยแข็งโป๊กเลยอ่ะนี่ ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ การเปลี่ยนน้ำมันเบรกไม่ได้ยากต่อไปไม่ต้องใช้2คน3คนคอยคลายน็อตและย้ำคลายน็อตและย้ำเพียงแค่มีกระบอกตรงนี้เลยแล้วก็ถังลมแค่นี้เองง่ายๆถ้าสนใจนะในตะกร้าผมปักให้แล้วไปจิ้มสินค้าที่ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะครับ